วันนี้นายชุมพลศิลปอาชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายสุรพล เศวตเศรณีผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และคณะผู้บริหารระดับสูงของททท.เดินทางร่วมงานพิธีเปิดเทศกาลตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเป็นปีพิเศษปีมังกรทองเบิกฟ้ามหาโชค ดังนั้นการจัดงานปีนี้นอกจากจะจัดกิจกรรมบนถนนย่านเยาวราชให้เป็นเส้นทางสายมังกรแล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมการแสดงต่างๆมากมาย ที่ททท.คัดสรรนำเสนอ ทำให้มีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยเชื้อสายจีนและคนต่างชาติ ต่างเดินทางเข้าร่วมงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชครั้งนี้กันอย่างคับคั่งค่ะ
เป็นกิจกรรมที่สำคัญนะครับที่เราได้รับความร่วมมือจากประเทศจีนนะครับในเรื่องของการเฉลิมฉลองตรุษจีน แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างดี แล้วก็ทางประเทศจีนนี่ก็ได้ได้ยกการประกาศเตือนเกี่ยวกับเรื่องข้อกังวลต่างๆ ซึ่งก็ทำให้เรื่องของการเดินทางมีการเดินทางเข้ามาในช่วงของตรุษจีนค่อนข้างมากนะครับ